ว่าไงหมวก
นายจะไปเผาอะไรปะเนี่ย
พี่ชายใส่หมวก
นะครับ
นายจะไปเผาอะไรปะเนี่ย
อะไรนะครับ
นายจะไปเผาอะไรที่ไหนเนี่ย
ว่าจะไปเผาบ้านคนนะครับ
ไปเผาอะไรไหม ก็ว่าจะหาเผาอยู่แถวนี้แหละ เผาหัวมึงอะ
เผาคน เอ้า
หัวมึงหัวมึงฟูอะ
โอ้
มีรถไหมมีรถไหม
ไม่เหลือนะ
ไอ้ละถือไม่เก็บด้วยนะไอ้สัตว์
มีรถไหม
รถสี่เหรอ
ใช่มีรถไหม
หน้าผมมีรถตู้อยู่อะ
ตู้เหรอ
ใช่
แป๊บดู เหรอครับเธอ
ไม่แล้วนี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เหรอ
ปวดขาครับปวดขา
คุณผู้หญิงครับ
คะ ว่าไงคะ
คุณยืนรอใครครับเนี่ย
อ๋อ ยืนรอ คนหนึ่งค่ะ
รอหัวใจเหรอครับ
เปล่าค่ะพอดีเราจีบคนหนึ่งอยู่แต่เขาไม่มาให้จีบสักที
โอ้ ย
อ๋อคุณกำลัง
เป็น
อันนี้
จีบอันนี้ผมมีสูตรในการจีบผมพอที่จะแบบว่าเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ไหมครับ
อืม
อืม มันน่าจะยากมากเลยนะคะ
คุณอยากได้แบบระดับไหนครับจู่โจมหรือแบบ กระเฮี้ยนกระหือรืออย่างเงี้ยเอาแบบนั้นเลยไหมครับ
ไอ้กระเฮี้ยนก็คือลือนี่เป็นยังไงเหรอคะ
อ๋อ มันก็อาจจะหนักกว่าคำว่าจู่โจมไปหน่อยนึงครับ
ขอแบบปกติดีกว่าค่ะเพราะแค่ปกตินี่ก็แทบไม่ได้เจอกันละค่ะ
โห
ขอทราบแบบว่าเรื่องราวคู่กันหน่อยได้ไหมแบบว่าแบบเขาเป็นคนประมาณไหนมีชื่อเสียงขนาดไหนอย่าง
โอ้โห
ว่าไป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 
เงี้ยที่คุณจะไปจีบเนี่ย
นิสัยอะไรไง
แต่ผมให้คำปรึกษา
เขาเป็นคนที่เป็นไปไม่ได้ค่ะเขาแบบว่าเขาแบดเกิน
อื้อหือ
คือเขามีผัวแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ เขาแบบ
มัน
เขาเป็นคนกวน
อืม
ผมมีผัวแล้ว
ตีน
เขาเป็นคนกวนตีน
ใช่แล้วก็เจอกันตรงนี้เลยค่ะตรงที่ลียืนตรงนี้แหละเจอกันแบบบังเอิญ
คุณชื่อคุณขอทราบชื่อนิดนึงคุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมารีค่ะ
อ๋อคุณมะลิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือว่าเขาเป็นคนกวนตีน
ใช่
อืม
แล้วตอนเริ่มมันเริ่มไม่ค่อยดีอะค่ะเหมือนแบบ
พูดรู้เรื่องไหม
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ
ผมว่ามันมีอยู่ไม่กี่คนแหละครับในประเทศที่คน พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
หรอคะ
ไม่แล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วคุยกัน
มีสกอร์เท่าแล้ว
ใช่ครับ
รู้เรื่องได้ไง
เขายังไงต่อครับเขาเป็น
แต่ ไม่ก็ บางทีเขาอาจจะไม่อยากคุยกับลีด้วยหรือเปล่าเขาเลยพูดไม่รู้เรื่องตีมึนอะไรอย่างงี้ปะ
เขาอาจจะเก็บความรู้สึกไว้ข้างในหรือเปล่าที่แบบว่าไม่กล้าพูดออกไปอ่ะ
อืม
ลี
มึง
ลี
อาจ
คุยกับใครอ่ะ
ก็เคยคิดแบบนั้นแหละ
จะเป็นผู้ชายปากแข็งก็ได้ครับ
มึงคุยกับใคร
ไม่แป๊บนึงมึงคุยกับใคร
นี่ไงคุยกันนี่ไงเนี่ย
ออกคุยกับเขาเหรอ
อืมเออก็พี่
โอเค เออขอโทษ
ปรึกษาเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาก็เห็นมึงยืนข้างๆกูก็นึกมึงคุยกับใครเออไอ้เหี้ยนึกว่าคุยคนเดียวบ้าเปล่า
อ๋อ ผมกระซิบข้างหูพี่ไหม
เอ้ยนะอาเค
ว่าไงครับว่าไง สวัสดีครับสวัสดีครับ
คะ
โดนปั่นไอ้เหี้ยที่โดนปั่นไอ้เหี้ยต้อยโดนปั่น
กำลังจีบใครอยู่ อ่ะกำลังหาผัวเอ้ยไม่ใช่กำลังหาแฟนให้เขาอยู่ครับพอดีเขาตามหาคนรัก
ฮะ
คน
ไปไหน
เออ
ที่เขารัก
มาครับ
ไม่ใช่คนรักค่ะ
ใช่ คุยกับผู้ใหญ่ลงมาคุยข้างล่างเนี่ยลงมาคุยข้างล่าง
โอ
นั่งบน้รถไอเวน
นะ
ไม่ลงมาคุยข้างล่างอ่ะ
ที่นี่บ้านป่าเมืองเถื่อนนะ
ได้ครับไอ้เหรอสรุปแล้ว คุณผู้ชายคนนั้นเขาเป็นแบบไหนบ้างครับ เขาเป็นประมาณนี้ใช่ไหม
ก็ตอนใช่ประมาณนั้นแหละค่ะ ตอนแรกก็ได้เจอกันอยู่3 วัน เราก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเท่าไหร่ค่ะ แต่เราก็ไปบอก
อ่า
คือหนูอะก็ไปบอกชอบเขา หนูบอกว่าเนี่ยหนูจะจีบนะ หนูก็บอกตรงเลย หนูบอกว่าหนูขอเวลาสัก21 วันวันละแบบ3 นาที หนูจะไปร้องเพลงให้เขาฟังวันละเพลงนะ ขอแบบหนูขอแค่วันละ3 นาทีอ่ะ เออเขาก็บอกก็ลองดูอะไรเงี้ย
แล้วคุณเขินไหมตอนคุณบอกชอบเขาอะคุณเขินไหม
ก็ต้องเขินสิคะ
คุณยิ้ม มุมปากอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็
เอาง่ายๆคือคุณจะจีบ
นั่นแสดงว่าคุณเอาใจลงไปเล่นนะอย่างนั้นนะ
แป๊บนะแป๊บในไอในกระดาษนี่ถ้าแทงกันนี่มันคือใบเหลืองใช่ไหม งั้นกูขอใบนั่นเงียบเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตามเขาไม่อยากไปถึงหน้าสอนอวิ่งวนกลับมา
พูดมาก อ้าวเพื่อนกูตาย เอาแบบ
บอกไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเขาวิ่ง
หมอ
แทงกันอย่างเดียวเลยเหรอ
มาเข้าใกล้เขาบอกอย่างเงี้ย
ฮัลโหลครับ
คะ
แล้วระยะเวลาสามวันที่คุณอยู่กับเขามา เขา
ค่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรของเขา
ว่ายังไงบ้างครับเขาแบบ พอที่จะแบบว่าเปิดโอกาสให้คุณไหมหรือว่าเขาจะยังไงครับ
ตอน หนูว่าอย่าเพิ่งพูดถึง3 วันเลย เพราะว่ามันคนละแบบกันเลยอะค่ะ เขาดูไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
เขาเป็นอัลไซเมอร์เหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเป็นไบโพล่า
3 วันปุ๊บแล้วเขาก็แล้วก็หาเขาก็หายไปเขาหายไปใช่ปะแล้วทีนี้ หนูก็พอหนูเริ่มชอบเขาอะหนูก็เลยว้าวุ่นหนูก็เลยแบบโอเค หนูจะจีบเขาแล้วพอหนูคิดได้อะ
เอาง่ายๆระหว่าง
วันสองวันหนูก็ไปจีบเขา
ตั้งแต่แรกที่เจอเนี่ยฮะ ตั้งแต่แรกที่เจอเนี่ย แล้วไปถึงความรู้สึกที่คุณชอบเขาเนี่ยคือ มันใช้เวลากี่วันครับ
ตั้งแต่หมายถึงเรื่องราวทั้งหมดใช้เวลากี่วันเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่ จนกว่าไปชอบเขา
อาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า
แต่ง่าย
ฮะ
เปล่าครับเปล่า
3 วัน คือที่ลิรออ่ะ มันรวมๆประมาณ4-5 วันอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้อะรอรวมที่รอด้วยนะรอก็คือรอเฉยๆอ่ะไม่ได้เจอ
ก็คือยืนรอเขา
ใช่ค่ะ ก็
เป็นยายสาหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ยืนรอก็รอเฉยๆเนี่ยก็รออ่ะ ก็ไม่ได้ยืนรอ
เซียนว่างั้นรอเขาเนี่ย
ไม่ได้เซียน
อ๋อไม่เอา
ก็บอกอยู่ว่าจะไปจีบ เอ้าก็
เซียน
จะร้องเพลงให้ฟังไง
แล้วถ้าเจอเขาอีกรอบหนึ่งคุณจะพูดกับเขาว่าอะไร
ก็ ถามว่าหายไปไหนมา
ไม่ถามแค่นั้นเขาไม่ตอบหรอก
ท่านสรุปเล็กยานท่านอะไรเนี่ยเร็ว
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนามาถึงแล้วเหรอ
ไอ้ทองดี
ท่านมานี่ท่านมานี่มานี่มาเอา
อย่าเพิ่ง
เอาข้าว
แป๊บนึงมึงเอาหัวกูอะไปครึ่งหนึ่งแล้วมึงเอาหัวอีกฝั่งกูออกไปครึ่งหนึ่งได้ไหมกูกำลังคุยเรื่องนี้อยู่ทองดี
อะไรเรื่อง
นี่มึงจะมาล้วงสัมเพาอะไรตอนนี้
ทะเบียน
กำลังคุยเรื่องความรักอยู่ท่านมานี่ดิท่านมานี่ท่านมานี่ท่านมาฟังเนี่ย
ท่านมาฟังอยู่
ฟังใครหรือ
คือคุณผู้หญิงคนเนี้ยเขามีเรื่องเล่าให้เราฟังเอ้ยไม่ได้มีเรื่องเล่าเขาแบบ
ไม่หญิงคนไหนข้างหลังนี่นะ
แม่หญิงเนี่ยเขาจะมาปรึกษาว่า
ที่วิ่งไล่ฆ่ามาเมื่อกี้นะ
ฮะ
ใช่ค่ะหนา
ท่านวิ่งไล่ฆ่าทำไมหรือ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
วิ่งไปยันนู่นเลยตรงผู้พิทักษ์อยู่น่ะ
แล้วถ้าเจอเขาจะไปบอกเขาว่าหายไปไหนมาเหรอ
ครับ
ก็จีบเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะถ้าเจอแต่หรือว่าคงไม่เจอแล้วอ่ะวันเนี้ย
ข้าวหน่อยสิท่าน
เมื่อวานก็ไม่ได้เจอเขาไม่ได้เจอกันทุกวันเลยค่ะ
งั้นขอถามอีกอย่างหนึ่งเสียงเขาใหญ่ไหม เสียงเขาทุ้มไหมทุ้มทุ้มใหญ่ๆทุ้มทุ้ม
ไม่นะเสียงเขาน่ารัก
เสียงเขาน่ารักเหรอ
ก็พี่จะมาถามคนที่ชอบเขาทำไมล่ะ
ไอ้หมวกไอ้หมวกลองแอมดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แอมอะแอมเฉยๆแอม
แอม
ไม่ใช่ปะเสียงมันหมูอยู่ในรูไอ้ ไม่ออกมาจากรูไอ้จะเข้าไปอยู่ทำไมในรู
พี่ไม่ได้ยังรอเขาอยู่หรอ
น้าลองวางอะไรรอหน้ารู
คุณคิดว่าคุณยืนอยู่อย่างเงี้ยคุณจะเจอเขาไหม
ไม่ใช่หมาไม่ใช่หมา
ก็อาจจะเจอนะ
จริงๆอ่ะ
เขา
จริงๆอ่ะ
ยืนอยู่ตรงนู่นอ่ะ
ผมอะรู้ว่าคุณพูดถึงคนคนไหนเพราะผมเคยน่าจะเคยเห็นอยู่
ค่ะ
ผมคิดว่านะผมคิดว่าเขาอาจจะอยู่รอบตัวคุณแหละแต่คุณอาจจะไม่เห็นบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่ต้องไปมองไกลก็ได้ครับผมอาจจะอยู่ในซอกไม่บอกใครก็ได้อยู่ใน
ซอกไม่บอกใคร
ก็ลิสงสัยว่าอาจจะเป็นคนนั้นเพราะว่าการแต่งตัวเขาคล้ายๆแต่ว่าลิไม่เห็นหน้าไง
คุณจะไปคิดว่าการแต่งตัวมันคล้ายๆอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าคนในประเทศนี้มันแต่งตัวมั่วตัวไปหมด
คล้ายๆ
ไอ้เหี้ยตัดหมดทุกอย่างไอ้เหี้ย
แต่คุณเชื่อผมเถอะ แอเรียตรงเนี้ยผมว่ามันมีผู้ชายอีกเยอะที่คุณต้องไปนั่งสืบดูว่าคนคนนั้นคือใครแต่ถ้าคุณแบบว่ารักเขาจริง ขอให้อีกรอบได้ไหมคุณชอบอ่ะ
ใช่ตอนนี้ผักข้าวมาให้อ่ะ
เฮ้ย
อะไรนะครับ
ตอนนี้ผักข้าว
โอ้โหกว่าจะได้แดก
455ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผักมาให้
นั่นแหละผมว่าคุณถ้าคุณมีความตั้งใจนะขอหอมปุ้งทีได้ไหม <laughs> โทษครับโทษ
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
คุณ ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงนะครับ
อย่างเหี้ย
ยังไงก็ต้องเจอสักวันหนึ่งผมคิดว่าไม่นานหรอกครับเชื่อผมดิ
กูเองนะบอกกูเอง
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะเซอร์จรี
คนที่เสียสละมักจะได้อะไรอยู่แล้วครับเชื่อผมเนี่ย
ฮะ
เขาเสียสละที่ไปตักยืนตักฝนอยู่ตรงเนี้ยเขาต้องเห็นใจบ้างแหละ
เขาใจร้ายค่ะ
แต่นะครับ
จะอะไรครับผม
เขาไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกครับ เขาก็คนนั่นแหละเขาก็มีหัวใจเหมือนกันแหละหัวใจเขาอะ
เขายังไม่เปิดใจให้เลยค่ะ เจอเขายังไม่ค่อยอยากมาเจอเลยค่ะ โทรไปเขายังไม่รับตอบแชทเขายังไม่ตอบเลยค่ะ
โอ้โห
ไม่ว่างหรือเปล่า
เต็มระบบ
อาจจะไม่ว่างก็ได้คุณ
เต็ม
พูดแบบตรงๆหรือว่าแบบรักษาน้ำใจหรือไม่รักษาน้ำใจดีกว่า
โอ๊ยไม่ต้องรักษาเลยค่ะ ขอแบบเน้น
มึงไปหาหัวไม่
เรื่อยตามสมอง
ๆหาใหม่เลยอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เป็นผัวเลยค่ะ
โอ้โห
นี่เก่าไม่ถนอมเลยวะเนี่ย
เอาง่ายขนาดไม่ใช่ผัวขนาดไม่ใช่ผัวยังให้มึงรอขนาดนี้มึงยังยืนรออีกเหรอ
หนู
ชีวิตมึงจะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมึงจะยืนรออยู่แล้วแบบไม่รักษาน้ำใจเลย
ไงมันดูพยายาม มันดูทรหด มันดูอดทนดี
มันดูมันไม่ได้ดูพยายามเอาถ้าพูดกันแบบไม่รักษาน้ำใจอันนี้
เอามา
อันนี้พี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ต้องรักษา
ไม่เป็นไรค่ะพี่เอาเลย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 
มันไม่ใช่รักษาน้ำใจนะมันแบบว่าพูดตรงๆอะคือมันไม่ใช่ความพยายาม
มันคือ
ด้าน
มันคือสระโออ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่สาวผมเกินพี่สาวผมตั้งใจรักเขามากเลยนะ
โทษครับโทษครับโทษอันนี้ผมต้องขอโทษทีนะครับอันนี้ผมพูดตรงกูไม่ผิดนะมึงว่ากูไม่ได้นะมึงกูไม่ผิดมึงให้กูพูดนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เหี้ยเต็มบบจัดเต็มบบจัด
ผู้ชายตรง
เต็มบบจัด
ไม่ต้องดิ้นนอนเฉย
3 เดือนแล้ว
ๆไม่ต้องแบบแหมทำเป็นกระเดือหน้ากูอย่างเงี้ยโถ่เหี้ยมึงนอนเฉยๆไม่ต้องดิ้น
เขาขอแล้วขอแล้วขอพูดแล้วขอพูดแล้วใส่เต็มบบจัดเลยเหี้ย
มันมีอีกเยอะเราอาจจะไม่เจอคนนั้นคนนั้นมันทำร้ายเราขนาดนั้นเราจะไปยังไม่เริ่มเลยอ่ะลบแล้วอ่ะถูกปะล่ะ
เขาไม่ได้ทำร้ายค่ะ เขาแค่เป็นตัวของตัวเอง
โอ้โห
หล่อเขา
หล่อ
ไม่ได้เข้าข้างค่ะ
คือมึงจะเอาว่างั้น
ไม่ใช่เขาก็บอกเราอยู่แล้ว
โทษครับโทษคิดอะไร
เขาบอกเราอยู่แล้วว่า
เหมือนคุยในวงเล่าครับอย่าซีเรียสแล้วเหมือนคุยในวงเล่าอารมณ์แบบเหมือนคุยเพื่อนคุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น
ชอบอะไรชอบอะไรยาก
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใช่ค่ะถ้าคือรู้อยู่แล้วค่ะว่ายากก็เลยถึงได้จีบอยู่นี่
เขาขโมยตังค์ในแลนด์ด้วยเหรอ
ขโมยตังค์หรือใจครับ
ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ
เขาจกเลยเหรอครับ
แต่เขาฆ่าหนูตรงเนี้ย
แสดงว่าชอบจบ
แล้วเขาฆ่าแล้วเขากระทำชำเราเขาจกด้วยเหรอครับ
จกตังค่ะพี่จกตัง
อ๋อ
แหมพี่ก็ไม่พูดให้หมด
ปล้นชิงทรัพย์หรือเปล่า
ใช่ครับผมก็ไม่รู้บางทีมันก็นะ
ไม่เขาจกตังค์แล้วเขาจกใจไปด้วยหรือเปล่าน่ะ
เขาน่าจะจกความรู้สึกไปด้วยถึงได้ยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ถูกปะล่ะ
ตอนนั้นยังค่ะ ตอนนั้นยัง มันสะส
ก็อย่างว่าล่ะ
มมันสะสม
ความรักมันออกแบบไม่ได้อะถ้ามันออกแบบได้ก็คงไม่ให้มันออกแบบเป็นแบบนี้หรอกถูกปะล่ะ
เอ้ยเกินคุณนะ
ไหนๆก็ได้แหละพี่ชายฟังหนูร้องเพลงสักเพลงบ้าจริง ๆ หนูอยากร้องให้เขา
ได้อะร้องเลยพี่พร้อมน้อง
แม่งรอครับ
น้องถ้าน้องจะ
แม่งรอจัดไอ้สัตว์ แม่งรอช็อตนี้ไอ้เหี้ย
ไหนวะไอ้เหี้ย
หาท่าก่อน
ท่าก่อนแป๊บนึง
ไหนๆก็เตรียมมาแล้วอ่ะ
ได้น้องเหรอน้องจะร้องพี่ก็พร้อมให้ร้อง
ไอ้ผูกคอ
ร้องเลย
อะไรนะร้องอะไรนะร้องอะไรนะร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ร้องเพลง
อ่ะร้องไปหนึ่งเพลงเลยพี่พร้อมฟัง แต่พี่ขอไม่ฟัง
อันนี้เพลงอยากมอบให้เขาใช่ไหมพี่มะลิหรือไง
ใช่เป็นเพลงที่เตรียมมาจะร้องให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่เจอไง
อ้าวแล้วเขา
วันนี้ก็ไม่เจอ
เย็ดเคมีร้องแบบว่าเตรียมเพลงร้องด้วย
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาไม่รับสายแล้วก็ไม่ตอบแชทอ่ะ
พี่โทรไป
อ้าวเฮ้ยเป็นเที่ยอะไรอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่โทรแล้วโทรแล้ว
โดนคืนมาลุงเสียงดังอ่ะ
เออ
เอ้ามึงไม่ฟังมึงก็อุดหูดิเวน
เอ้ยเดี๋ยวหลังรีเรากระทืบคนแก่นะบอส
ได้พี่ได้
เสียงคุ้นๆเลยเฮียอยากโดนตีนไง
ว่าไงฮะลุง
เปล่าครับ
ลุง
ใส่เฮียอะไรเยอะเถอะไอสัตว์ใส่เยอะไปหมดเลยทั้งตัวเอาตัว
เฮ้ยเมื่อกี้มีใครว่าผมปะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีใครพูดสักคน
นะเดี๋ยวนี้วันเหรอเดี๋ยวนี้วันแล้วเหรอ
เอามันครับผมไม่มีแก๊ง
อ๋อ
แต่ก่อนก็มาเถอะไอ้เหี้ย
ฮะ
อ่ะเมื่อกี้มีใครพูด
เปล่าเปล่าผมจะร้องบอกว่าฟังเพลงมาเถอะครับร้องมาเถอะ
อ๋อ
เออเหี้ย
เดินไปเดินมา
เฮ้ยเมื่อกี้มีใครสะบัดอะไรปะ
เปล่าผมบอกว่ามา
ไม่มีครับพี่ชายไม่มีไม่มี
ไม่มา
หูเขาดูดีๆนะหูเขาดูดีๆนะเนี่ย
คุณจัดเลยครับคุณผู้หญิง
ร้องเลยครับร้องเลย
ฝากสายลมไปแล้วกันสายลมสายฝน
นี่
สุดยอดสุดยอดพอมากครับผม
ยัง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 
หัวใจมีไว้รักและฉันเลือกจะรักเธอคนเดียวไม่ได้แค่ไม่ได้หวังว่าเธอจะเลี้ยวมองหรือเปล่าไม่ได้สนใจ
ฮะ
หัวใจ
ร้องเพลงอยู่เหรอ
ไม่ใช่ และฉันเป็นเจ้าของเธอคนเดียวอยากให้ไปกับใครคนไหนก็ไม่เกี่ยวที่ต้องการอย่างเดียว คือรักเธอ และแม้ใครต่อใครบอกว่าฉันทำอะไรบ้าบอรอเธอไปก็เสียเวลา แต่ขอพูดอีกทีว่า หัวใจที่มีเลือกเธอคนนี้ตั้งแต่สบตา อาจจะเป็นรักงอในสาย
โอเค สุดจัด แล้วเข้าไม่ได้ด้วยนะ พอเขาจะรีเล่นเราเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟไม่ได้ด้วยนะ